โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการ ปั๊มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ก็อย่าลืมเปิดกลุ่มเป็นสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับนี่นะครับก็ ตอนนี้กลุ่มก็เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะให้เราเช็คก่อนปั๊มนะครับงั้นจะไม่ขึ้นนะ หลังจากเราเปิดกลุ่ม เป็นสาธารณะแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า like-km นะครับผมนี่นะ like-km นะครับ ก็จะเจอ เลไซต์ like KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยครับนี่นะ หลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่จะไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็สามารถกด สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยครับนี่นะกดเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งได้เลยครับ จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ นี่เขาว่าให้เลือกรถจักรยานยนต์นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นนี่นะครับนี่ เลือกตามที่เขาบอกนะครับนี่เรียบร้อย นี่นะหลังจากเราเลือกเสร็จก็ติ๊กถูกแล้วก็สามารถกด สมัครสมาชิกได้เลยครับนะผมก็มีสมาชิกแล้วผมก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ให้เรากดจดจำรหัสด้วยนะครับกันลืมนะตรงนี้ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูความว่าหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะ จะมีพวกเฟซนะครับ IG นะ TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะ ผมจะเลือกเป็น Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ก็ให้ทุกคนหาได้เลยนะครับนี่นะ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook ครับ ก็ให้คนเลือกเข้าไปรอบหนึ่งนะ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะมี3บริการให้เลือกอย่างนี้ อะไร 54 บาทต่อ 1,000 117 บาทต่อ 1,000 ก็สามารถเลือกดูได้นะ ผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไป ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ เพื่อผิดกันนะ นี่จะมีบอกนะครับ ลิงก์ตัวอย่างนะ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า กลุ่มที่เราต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็จะเพิ่มเป็นกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้ก็มีประมาณ 887 คนนะครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์กลุ่มได้เลยครับ แล้วก็เอามาวางส่วนของลิงก์นะ นี่นะครับ สักครู่นะครับนี่ หลังจากเราวางเสร็จนะครับ ก็เลือกปริมาณได้เลยนะ ผมจะเทสัก 100 คนนะครับ 100 คนก็ 5 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ของคนเข้ากลุ่มของ Facebook นี่นะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อยอดไม่ขึ้นนะ ก็เอารหัสตรงนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะจะมีบอกนะครับ ประวัติในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะครับ มันจะมีสถานะบอกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ รอดำเนินการอยู่นะ นี่นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็เราก็สามารถรอคนเข้ากลุ่มขึ้นได้เลยนะครับในส่วนนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซอเป้า Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของบริการนะครับ สามารถเช็คได้เลยนะ จะมีบริการ rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเช็คได้นะครับ ตรงนี้จะเช็คง่ายมากนะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตัวได้เลยครับนี่นะ สามารถแจ้ง เติมเงินไม่เข้านะครับ ก็สามารถเขียนเติมเงินไม่เข้าไปได้เลยนะ หรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ใส่เลขรหัสการสั่งซื้อไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์รายละเอียดได้เลยนะ ก็ส่งตัวแพทย์แอดมินรอตอบภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้ดีทุกรอบนะว่า คนเข้ากลุ่มเพิ่มอย่างนะ มันจะขึ้นแล้วนะครับนี่นะ ตอนแรกมีประมาณ 887 คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะ นี่นะครับ ค่าร่วมเมื่อ 44 นะวินาทีที่แล้วนะครับนี่นะ ปั๊มไม่ถึง 1 นาทีนะ ปั๊มปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับ ของคนเข้ากลุ่มนะ ไวมากนะครับ ใครที่สนใจเพิ่มเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ราคาถูกๆนะครับ ขึ้นไวนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ